จากหน้าสถานีนะคะ ก็ถึงถนนช้อปปิ้ง Dazaifu เลย ใกล้มาก มันก็เป็น trick การขายของเขาเนาะ ให้เราเห็นวิธีการทำทำให้เราอยากกินมากยิ่งขึ้น มาที่นี่เจอคนไทยทุกย่าน ทุกซอก ทุกมุม มาลูบแบบนี้ เพื่อขอพรนะคะ ก็จะผ่านตัวซุ้มอันนี้นะคะ เขาก็จะมีโคมแดงขนาดใหญ่มากๆเลยเห็นไหม มาฟุกุโอกะต้องห้ามพลาดกับไข่ปลาเมนไตโกะนะคะ ปุ๋ยเจอร้านลับเป็นร้านซาซิมิที่เปิดเป็นรอบๆนะคะ ของ Dazaifu นะ Morning นะคะ ตอนนี้ปุ๋ย warp มาที่สถานี Dazaifu เรียบร้อยแล้ว การเดินทางคือเราต้องนั่งจะเป็น JR ก็ได้หรือว่าจะเป็น Subway ก็ได้นะคะ จากฮากาตะมาลงที่เทนจิน จากนั้นเนี่ยก็ขึ้นมาที่ชั้น 2ของเทนจินนะคะ เพื่อที่จะมาขึ้นขบวนนี้ นี่ มันจะเป็นขบวนที่สามารถตรงจากเทนจินอะมาที่ Dazaifu ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนขบวนนะทุกคนแต่เขาจะสลับหัวท้ายของเขาเอง เราก็นั่งเรื่อยๆ ชิวๆมานะคะ ใช้เวลาประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงเนาะ ถึง 45 นาที ก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะ ปุ๋ยมานอนที่นี่ 1 คืนนะ เดี๋ยวเราจะต้องเอากระเป๋าไปเก็บที่พักก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเดินเล่นกันนะคะ ตอนแรกเรากะว่าจะเอากระเป๋าไปไว้ที่พักใช่ไหมคะ แต่ว่าเดินมาเจอล็อกเกอร์ตรงนี้พอดีเลย นี่ ก็เลยเอากระเป๋าไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์ แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวในตลาดกันเลยดีกว่าเนาะ ใครอยากมาฝากนะคะ ตัวล็อกเกอร์เนี่ยจะอยู่ติดกับสถานี Dazaifu เลย สถานี Dazaifu คือตรงหน้านี้ แล้วก็ล็อกเกอร์จะอยู่ฝั่งนี้นะจ๊ะ จากหน้าสถานีนะคะ ก็ถึงถนนช้อปปิ้ง Dazaifu เลย ใกล้มาก นี่ ก็จะเป็นแบบถนนยาวทั้งเส้นเลยนะ ให้เราสามารถแวะช้อปปิ้ง แวะกินอาหารได้หมดนะคะ เดี๋ยวจะไปลองโมจิสตรอเบอรี่ที่นี่ เห็นว่าชื่อดังนะคะ ต้องลองนะ พวกศาลเจ้าต่างๆนะคะ ก็ผ่านเข้าทางนี้เหมือนกันนะ เนี่ยไปเดินไปทางเดียวเส้นเดียวยาวๆตรงไปได้เลยนะคะ
สองข้างทางร้านน่ารัก
ร้านน่ารักมาก ดูดิ มีความเป็นแบบเมืองเก่าเนาะ ด้านบนหลังคายังมีหิมะอยู่เลย แสดงว่าเมื่อวานหิมะตก
อืม
ไม่รู้ใครมาปั้นน้องเอาไว้อะแล้วแบบเสียบหัวตรงนี้ด้วยดูดิ เหมือนแบบน้องใส่มงกุฎสีแดง น่ารักมากเนี่ยนะคะ วันนี้คือวันคริสต์มาสด้วยนะคะทุกคน นี่ Merry Christmas นะจ๊ะปุ้มปุ้มปุ้มนี่ เป็นแบบ อันนี้อะไรเหมือนแบบเมล็ดถั่วสักอย่างนะคะ แล้วก็นี่ น่าทานมาก เหมือนถั่วเลยนะ
ตรงนี้จะเป็นร้านโมจิสตรอเบอรี่ที่ต้องห้ามพลาดใน Dazaifu นะ ร้านเขาจะอยู่ต้นซอยเลย ลูกละ 500 เยน
ที่นี่ขายไอติมกินแบบหน้าร้าน
ใช่ค่ะ ที่นี่คือซื้อร้านไหน ยืนทานหน้าร้านนั้นเลยนะ แล้วถังขยะหายากมากสังเกตดูดิ ด้วยความที่มันฉ่ำมากอะพอกัดอะน้ำมันไหลอะต้องแบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวหกใส่เสื้อ ยิ่งสายคนยิ่งแน่นนะคะเนี่ย คนเยอะมาก มาที่นี่เจอคนไทยทุกย่าน ทุกซอก ทุกมุม คล้ายๆหมั่นโถนะคะ แล้วก็งับด้วยตัวอะไรอะ หมูใช่เปล่า หมูแบบ3ชั้นน่ะ เขาก็แบบอบใหม่ๆตรงนี้เลยนะ เราสั่งแล้ว2ชิ้นถ้วน หอมมากเลยอะ มาฟุกุโอกะต้องห้ามพลาดกับไข่ปลาเมนไตโกะนะคะ มันเป็นแบบของดีประจำจังหวัดนี้เลยนี่ ร้านนี้เขาก็จะขายทั้งแบบที่เป็นแบบเป็นหลอดๆนะคะ แล้วก็แบบที่ อะไรอะผสมต่างๆก็มีนะ บีบใส่ข้าวกินได้เลย เยอะมาก อ๋อ แล้วเขามีให้ชิมด้วยนะร้านเนี้ย นี่นะคะ นี่เขาจะมีแบบเป็นแบบต่างๆให้เราชิมนะคะ เดี๋ยวเราลองชิม เมื่อกี้ไปสั่งอันนี้มาลองทานนะคะ เป็นข้าวแล้วก็ on top ด้วยไข่ปลาเมนไตโกะนะ นี่ได้คิวมาแล้วนะคะ ชามละ500เยน ก็จะได้มากระจึ๋งนึงนะ ชิมๆแหละ ไม่เน้นอิ่ม เน้นชิมรสชาติ ไข่ปลามันก็เค็มๆ กินกับข้าวแบบจืดๆ แล้วก็ราดสาหร่าย แต่ถ้าเอาจริงนะปุ๋ยว่านะ ซื้อแบบที่เขาขายอะ ที่มันเป็นเซตอะคุ้มกว่า
เอาไปกิน
แบบ 100กรัม ประมาณแค่1,000เยน เพิ่มอีกเท่าตัวก็ได้ประมาณ 3-4 อันแล้วนะ
เอาไปกินกับข้าวเหนียว
เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเหนียวได้เหรอ เออ ต้องลองนะ
เหมือนปูอ่องไง
ต้องลอง ตามถนนเขาจะมีแบบเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นเอาไว้เห็นไหมเนี่ย ตลอดทางเดินที่เราเดินเลยนะคะ แปลไม่ถูกหรอกแต่ชอบ เวลาแบบมองไปแล้วก็แปลกตาดีนะ เรากำลังเดินชมเมืองดาไซฟุอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าคืออะไรนี่น่ารักมากเลย มีคนกำลังเลือกอยู่นะ เป็นส้มแขวนอยู่ตรงกลาง คล้ายๆกับเวลาที่แบบติดไว้หน้าบ้านอะที่ทำแบบคริสต์มาสอะแต่ไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่านะ แต่อันนี้เป็นส้ม อันละ 1,500 เยน เออ คิ้วดีนะ
ของเขาไม่แต่งอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้เราเข้าใจถูกหรือเปล่า ก็มีพวกผักผลไม้ สตรอเบอรี่ก็มี แต่เบื่อแล้วอะ ดู texture ของแอปเปิลเขาดิ ไม่เหมือนของเราเลยอะ ข้างในเขาจะเป็นแบบหลุมๆหลุมๆแบบนั้นด้วยอะ หอยนางรมก็มี หอยนางรมย่างเนาะ น่ากิน นี่ค่ะ ซาซิมิ เนี่ย นี่เป็นซูชิ แล้วก็มีปลาหมึก ปลา แล้วก็ด้านในเป็นแบบเยอะเลย เดินเข้ามาในซอยๆนะทุกคน เวลามา Dazaifu อ่ะ แต่ละซอยอ่ะมันจะมีพวกคาเฟ่ร้านอาหารเยอะเลย ปุ๋ยเจอร้านลับเป็นร้านซาซิมิที่เปิดเป็นรอบๆนะคะของ Dazaifu นะ มันจะอยู่ห่างจากตัวแบบเส้นถนนช้อปปิ้งนะคะ เพื่อนๆต้องเดินออกมา เดี๋ยวปุ๋ยจะปักพิกัดไว้ใต้คลิปนะ ให้สำหรับใครที่อยากมานะคะ ร้านนี้เขาก็จะเป็นเมนูสุ่มเว้ย คือแล้วแต่วันเลยว่าวันนั้นจะมีซาซิมิตัวไหนมาเข้ามานะคะ ก็จะสุ่มเป็นเซตมาให้เรา เราก็เลือกเป็นเมนูตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแพ้แบบทูน่าหรือว่าแพ้อะไรเนี่ยสามารถแจ้งทางพนักงานได้นะคะ มาแล้วนะคะ ดงที่เราสั่งไปนี่ก็จะเป็นปลาที่แบบประจำวันว่ามีอะไรเขาก็จะใส่มาให้นะ ราคา1ถ้วยแค่ 1,100 เยน นี่นะคะ หน้าร้านเขาเป็นแบบนี้เลยค่ะเนี่ยเห็นไหมเหมือนแบบปิดอยู่ใช่ปะแต่จริงๆเขาเปิดอยู่นะคะ เปิดเป็นรอบๆนะที่นี่นะ จะมีรอบ 11:30 ถึง บ่ายสองครึ่ง แล้วก็อีกรอบนึงตอน 6 โมงถึง 4 ทุ่ม ปิดดึกอยู่นะคะสำหรับคนที่นอนที่นี่นะ สามารถมาทานได้ อย่างปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยมากินตอนกลางวัน ต่อไปนะคะจะเดินไปที่ศาลเจ้าดาไซฟุกันนะ ด้านในก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะอยู่นะคะ ตรงที่ปุ๋ยยืนอยู่นะ จะเป็นศาลเจ้าดาไซฟุเทมมังงู ซึ่งเป็นศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงของที่นี่นะ น่าจะดังที่สุดแล้ว เขาก็จะมีวัว1ตัวนะคะ ซึ่งเป็นพระเอกของที่นี่นะ เนี่ยตั้งอยู่ด้านหน้าเลย ก็จะมีแบบคนมาลูบหัวนะคะ เพื่อขอพร ซึ่งเขาจะดังในเรื่องของการศึกษา พวกเด็กนักเรียนอะไรต่างๆเงี้ย สามารถมาขอได้นะ น้องวัวตัวนี้เลยนะคะ นี่นะ เขาก็จะมาลูบแบบนี้ เพื่อขอพรนะคะ นี่ เขาแบบ popular มากนะของที่นี่นะคะ นี่ แล้วก็ลูบก็ประมาณนี้แหละทุกคน ก่อนที่จะเข้าไปยังศาลเจ้าด้านในนะคะ ในวัดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 สะพานด้วยกันนะคะ เป็นตัวแทนของอดีต ปัจจุบัน แล้วก็อนาคต เขาบอกว่าถ้าเดินไปนะคะ ให้เดินตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็อ้อมกลับอีกทางนึงนะ อย่าย้อนกลับมา มันจะเปรียบเสมือนกับว่าเราย้อนกลับมาหาอดีตนะคะ ให้เราเดินไปที่อนาคตข้างหน้าเรื่อยๆ มุ่งตรงไปเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นทริค ก็คือเขาไม่อยากให้เราออยู่บนสะพานแหละ อยากให้แบบมันโฟลว์ไปเรื่อยๆ จนถึงศาลเจ้าด้านในมากกว่านะคะ อุ้ยสวยมาก อุ้ย ดูดิโคตรสวยเลย เออ มันมีหิมะเกาะบนหลังคา สวยมากจริงๆ นี่นะคะ คนเยอะมาก เพราะว่าเราอะมาวันเสาร์ จริงๆอะถ้ามาวันธรรมดาคนอาจจะไม่เยอะขนาดนี้นะกำลังคิดว่าพรุ่งนี้เช้าอาจจะกลับไปเก็บอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเรานอนที่นี่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบข้างตอนนี้คือแบบสวยสวยจริงๆ แดดมาแล้วยิ่งสวยเข้าไปอีก ดูดิ เดินมาถึง Starbucks ชื่อดังของที่ Dazaifu แล้วนะคะ ที่นี่เขาบอกว่าเป็น Starbucks ที่ได้รับการออกแบบสถาปัตยกรรมที่เอาไม้ของญี่ปุ่นเนี่ยมาขัดกันนะ ก็จะได้ลวดลายที่แปลกตาแบบนี้นะคะ ด้านในมีที่นั่งเยอะมากเนี่ย แต่ว่าคนก็จะมาออหน้าร้านนะ เพราะว่าจะมาถ่ายรูปด้านหน้าตรงนี้นะคะ พ่อไปกิน Starbucks ก็คือผูกลูกไว้ด้านนอกแบบนี้นะ <laughs> เอ็นดูแล้วหนาวนะเนี่ยดูใส่ชุดสิ มันสุกไวเหมือนกันเนาะ คือเขาใส่ไอ้ตะแกรงที่เป็นเหล็กอะแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วดูดิ อุ้ย ร้อนมากเลยตอนนี้ เดินมาเจอร้านนี้นะคะ นี่เป็นเหมือนแบบพุดดิ้งไข่นะ เราก็เลยสั่งมาหน้าตาน้องของจริงก็คือฟัม แบบนี้นะคะ มันแข็งมากเลยอะเขากินแบบนี้หรือเปล่า ตอนแรกปุ๋ยนึกว่ามันจะเป็นดึงๆ แต่นี่มันเป็นเหมือนน้ำแข็งเลยอะเนี่ยบีบก็ไม่ได้ <laughs> กินยังไงอะเราจะลองแคะมันออกมานะ ข้างในมันเป็นแบบน้ำตาลสีแบบเหมือนน้ำตาลไหมเนาะ แล้วก็ข้างบนเป็นแบบไข่ๆเป็นพุดดิ้งไข่ มาถึงที่พักแล้วนะคะ นี่ ที่นี่ชื่อว่า Route in Gantia Dazaifu นะ นี่นะคะ ห้องก็ประมาณนี้ นี่ มี2เตียง มีห้องน้ำในตัวนะ แต่โรงแรมเขาใหญ่มากเลย อยู่บนเขาอะเมื่อกี้นั่งแท็กซี่มาแอบตกใจทำไมมันไกลจังวะ ในโรงแรมเรามีตู้กดเครื่องดื่มด้วยนะ นี่ มีหลายตู้เลย อันนี้ชั้นบนนะคะ แล้วก็มันมีห้องแบบห้องอ่านหนังสือด้วยอะเดี๋ยวพาไปดู เป็นห้องนวดแล้วก็แบบนอนอ่านหนังสือได้ชิลๆนะ ดูดิ อย่างดีอ่ะ นี่มีหลายโซนเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็มีเปิดการ์ตูนเปิดหนังดูได้ แล้วก็นอนไปด้วยนะคะ ไม่ต้องเช่าห้องนอนก็ได้ไหม นอนในนี้ไปเลย ดูสบายกว่าห้องนอนอีก ชั้นล่างของโรงแรมนะคะ นี่ก็เช็คอินตรงนี้ แล้วก็เขาจะมีโซนขายของด้วยเนี่ยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นล็อบบี้ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะทานอาหารกันที่ร้านอาหารของโรงแรมเลย เพราะว่ามันขึ้นมาไกลมาก แล้วถ้าเดินไปตอนนี้คือมืดแล้วดูดิ เนี่ย ไม่กล้าเดิน เราสั่งมาแบบจุกๆทุกคน ได้ทานเนื้อแล้วอะหลังจากที่ตะเวนหาร้านเนื้อในฟุกุโอกะนะคะ นี่อาหารโรงแรมคือดีมากแล้วราคาไม่แพง ตอนแรกอะกะว่าจะเดินลงไปเนาะ แต่ปรากฏว่ามาดูราคา ราคาดีทานนี่ก็ได้ โอเค thank you นี่อันนี้เป็นอีกหนึ่งเซต เห็นไหมคะ เป็นแบบแกงกะหรี่ใช่ปะ กะหรี่ไก่เนี่ยค่ะ แกงกะหรี่ไก่ทุกคนน่าทานมาก เดี๋ยวขอหาที่วางก่อน ตอนนี้เนื้อจะไหม้แล้ว เนื้อจะไหม้แล้ว นี่นะคะ กินกับซอส ซอสอะไรเอ่ย ไม่รู้ ให้ซอสอะไรก็กินหมดตอนนี้นะคะ เนื้อไม่คาวเลยอะ
อร่อย
คืออร่อย ปกติไม่กินเนื้อ แต่เนื้อที่นี่คือแบบไม่คาวเลยจริงๆ อร่อยจริง เลือกถูกมาก ขอกินก่อนนะ ลงไปเลย